ในแต่ละวันของพนักงานออฟฟิศมักใช้เวลาหลายชั่วโมงในการนั่งทำงาน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการนั่งทำงานโดยไม่พัก และการจัดสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม อาจจะนำไปสู่โรคที่เรียกว่าออฟฟิศซินโดรม ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว สาเหตุของออฟฟิศซินโดรมมาจากพฤติกรรมที่เรามองข้าม เช่น การใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานโดยไม่พัก การนั่งทำงานในท่าที่ไม่ถูกต้อง การจัดสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เช่น โต๊ะ เก้าอี้ และการละเลยการพักผ่อนระหว่างทำงาน อาการของโรคออฟฟิศซินโดรมเริ่มต้นจากอาการปวดเล็กน้อย เช่น ปวดคอ บ่า ปวดหลัง อ่อนล้า ไมเกรน ตาพร่ามัว ปล่อยไว้อาจจะลุกลามกลายเป็นปัญหาเรื้อรังที่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน 8 วิธีป้องกันและลดความเสี่ยง ต้นจากการปรับระดับความสูงของโต๊ะ เก้าอี้ 2. ปรับท่านั่งในการทำงาน 3. ปรับระดับของหน้าจอ 4. ยืดเส้นและผ่อนคลายทุกๆชั่วโมง 5. ทำความสะอาดและจัดระเบียบให้เป็นระเบียบเพื่อลดความเครียดระหว่างการทำงาน 6. ดื่มน้ำให้สะอาดและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 7. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 8. พักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายด้วยท่าบริหารร่างกาย ช่วยลดอาการเมื่อยและป้องกันการเกิดโรคออฟฟิศซินโดรม ท่าที่ 1 พักสายตา ละสายตาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วหลับตาลงเพื่อพักสายตา 5-10 นาที ท่าที่ 2 บริหารต้นคอ จากนั้นเอียงคอไปทางซ้าย 10-15 วินาที แล้วกลับสู่หน้าตรง สลับทำอีกข้างเหมือนเดิม ท่าที่ 3 ยืดกล้ามเนื้อแขนและเอว ชูมือขึ้นแนบศีรษะ ค่อยๆเอนไปฝั่งตรงข้าม จนรู้สึกตึงบริเวณเอว ค้างไว้ 10-15 วินาที ท่าที่ 4 บริหารบ่าและไหล่ ยืนตัวตรง ประสานมือ เหยียดแขนออกไปข้างหน้า ก้มศีรษะ พร้อมยืดตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ค้างไว้แล้วนับ 1 ถึง 10 ท่าที่ 5 บริหารหลัง ดันหลังส่วนล่าง แอ่นตัวไปข้างหลัง ค้างไว้ 20 วินาที ท่าที่ 6 บริหารหลังขาและน่อง ก้มตัว สอดมือทั้งสองข้างไว้บนหัวเข่า ค่อยๆ งอเข่าทั้งสองขึ้น ค้างไว้และนับ1 ถึง 10 ท่าที่ 7 บริหารข้อมือ ประกบมือในท่าพนมมือ ออกแรงดันมือทั้งสองข้างเข้าหากัน กางศอกออกให้สุด ค้างไว้ 10-15 วินาที แล้วค่อยๆ ผ่อนข้อมือกลับลงด้านล่างในท่าเดิม อย่าปล่อยให้โรคออฟฟิศซินโดรมมาขัดขวางชีวิตการทำงานและสุขภาพของคุณ เริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว เพียงปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ คุณก็สามารถป้องกันโรคออฟฟิศซินโดรมนี้ได้